หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม สวัสดีค่ะ เนี่ยน้องยังได้ยินเสียง อะไรนะ Mini four wheel ใช่ไหม เราไปท้าแข่งน้องอึดกันดีกว่า
จะไปแข่ง Mini four wheel เหรอ
น้องเอกขอแข่งหน่อย
แข่งรถ Mini four wheel เหรอ แข่งกับลุงอิดเหรอ โอเค น้องนิวเอาคันไหนแข่งอ่ะ
มีกี่คัน จะแข่งกี่คัน
มีเอาสามคัน
ของลุงอิดเป็นมอเตอร์ส้มนะ เป็นมอเตอร์ส้ม
คันไหนคันนี้อ่ะ
ของน้องนีเป็นมอเตอร์อะไร
เป็นจีอ่ะอันนี้คันนี้คันคันนี้เป็น
นี่ เอาบล็อกเกนจี
แต่งมายังไง
ของน้องนิมแต่งอะไรมั่ง
ดีเลย
เดี๋ยวมันไม่สูสีกันนะ ต้องให้มอเตอร์ใกล้ๆกัน
อันนี้มอเตอร์สีส้ม
สีส้มเหมือนกันเหรอ
เนี่ยมอเตอร์สีส้ม ดูนี่นี่มอเตอร์สีส้ม
อันนี้ก็สีอันนี้ก็สีส้ม
เป็นจี อ่ะลองดูไป
สูสีแน่เลย
นี่เปิดเครื่อง
เปิด ตรงไหน หมุนเลยเหรอ
หมุนหมุนเลยนะ
นะ เปิดให้
จนกว่าใครจะมาอยู่ท้ายก่อนชนะนะ
หนึ่ง สองสาม
ของนีมเร็วอ่ะ
มีชนะ มีชนะอีกแล้ว
นีมชนะของนีมเร็วจัง แข่งอีกรอบไหม
ได้เปลี่ยนตัว
เป็นตัว ทำไมของนีมเร็วจังอ่ะ
เราเอาเป็น เจ บี
คันนี้อะไรดูสเปคอะไร
คันนี้แข่งได้ไหมเนี่ย
คันนี้ไม่มีมอเตอร์
โอเค
คันนี้อะไรสเปคอะไรสเปคเป็น
เจ บี
เจ บี มอเตอร์สี
สีอะไร สีทองสี
สีดำ
ดำ
ไป
ใส่ถ่านยัง
Ready set เอ้ยไม่ใช่หนึ่งสองสาม
ของเนียมแรงกัน
โหเสียงของมัน เสียงดังมากเลย น้องนิ่มชนะ
เสมอกันดิแขวนแขวนทั้งคู่เลยอะ
ฮะ เหรอ
เสมอกันเอาใหม่
ทำเลยกัน
อุ้ย
เปลี่ยนรถไหม
รอบนี้เสมอ
เอาเปลี่ยน
ก็เป็นน้องเนมชนะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
ของลุงอีกนี่เป็นฐานอ่อนแล้วแน่เลย
ใช่
กว่านีมจะมาแข่งก็ฐานอ่อนแล้ว
ใช่แล้ว
แขวนได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ แข่งกับคันนี้เหรอ
เบรกมันเริ่มไอ้นี่แล้วมั้งเบรกมันเริ่มสึกเริ่มไอ้นี่ป่ะ อ่าหมุน
หนึ่ง สองสาม อย่า ว้าย หนึ่งเท่า ใช้ตัวแรงเกิน
เป็นเป็นหนึ่งเท่านะ
อ่ะ
คันนี้คันนี้เป็นรอบชิงนะ
ชนะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งใช่ไหม
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเป็นเสมอ
อืม
คันนั้นสู้ไม่ได้
เอาคันนี้เหรอ
นี่คู
อันนี้น้องนิม
เดี๋ยวแกค่อยไปตัดต่อนะ
นิมกลับมาใช้ เจ บี
รอบชิงแล้ว
เจ บุ
เจอกับลูพายเลเซอร์
เจ็บ ดูพาเลสเตอร์
อ่ะ
โอเค นี่รอบชิงนะ
รอบจริงแล้ว
เอ้า หนึ่ง สองสาม
เย่ชนะแล้ว นุ้ยชนะแล้ว เย่ของน้องเนม
รอบแก้ตัว
ของน้องเนมหลุดโค้ง
ขอรอบแก้ตัว
เกตัวรอบเดียวนะ
อืม
เอาอย่างนี้ถ้ารอบนี้ น้องนีมชนะลุงอิดลุงอิดให้โอกาสรอบชิงอีกรอบหนึ่ง นะแต่ถ้าแพ้คือแพ้เลยนะโอเค
นี่คือรอบชิงชนะเลิศ
รอบนี้ถ้าลุงอิดชนะชนะเลยนะ แต่ถ้าเกิดลุงอิดแพ้ก็เดี๋ยวให้แก้ตัวรอบชิงอีกรอบนะ
Ready set three two one go shoot.
แข่งต่อเลย คราวนี้รอบชิงแล้วนะถ้าใครชนะชนะเลยนะ
รอบชิง อ้าวขออยู่ตรงกลาง Ready set หนึ่งสองสาม โอ้เสียงแรงมาก
เดี๋ยวอาจต้องหามือ กระโดดให้ช่วย
ว้าว
เอ้ย เกือบชน
รอบเชียงใหม่เหรอ
จบแล้วแพ้แล้ว
ถ้าลุงอิดไม่จับก็คือชนอ่ะเมื่อกี้
อืม
อื มแต่ว่าไปเบรกคลิปตอนนั้นอะ เราอะชนะ